สวัสดีค่ะ ไปหาหมอแล้วบ่ เจ็บแฮวนะ มันไข้แน่ละบ่นั่นเลย
ก็มีไข้และอมยากะทุเลาพอยาหมดกะ
เจ็บคือเก่า ยาเพอยาอมยาเพอ
ยาอมลุงพันเอาเฮอเหลืออยู่2 เม็ด
ต้องไปหาหมอมันอักเสบ ยาแก้ปวด ไปหาหมอเขาให้ยาแก้ปวด ค่ะสวัสดีนะคะ เราก็มา หลังจากงานเสร็จเก็บไฟเข้าถุงนะคะ อยู่กับน้องผู้น้องเสือมันไม่เสร็จสำเร็จเสร็จสิ้นมาเก็บอีก
เก้าอี้อยู่เลยเนาะโต๊ะแฟน หนังที่
มันได้บันไดแต่ว่าบันไดจะอยู่ที่เลย
สวัสดีค่ะอยู่กับพี่ดาแฟมิลี่นะคะ
มัน บันไดนะหาบันไดมีเห็นนะ
วันนี้เราจะมาช่วยกันเก็บแจ็คไฟ
ดาด้าเห็นบันไดบ่
แล้วบันไดเขาไม่ได้ยกไปข้างโบสถ์นะบอลุงพัน
หามีเห็น
ไม่เห็นหรอ
จ้า
เอาเขาพัดเอาไปทั้งเลยจ้ะ
เอาเก้าอี้ไปก่อน
เมื่อนั้นเขาก็เอาเก็บอันนี้อยู่เดี๋ยวนี่เมื่อนั้นเขาก็เก็บอันนี้อยู่
บ่มือไอ้นั่นดิมือรถน่ะดิมือ
เมื่อเอาขึ้นรถ
มัดรถนะมัดผ้ามัด ผ้าห่มอยู่ในรถน่ะ
เมื่อเอาผ้าขึ้นรถนะ
อ๋อ
แล้วบัดนี้บันไดอยู่เลยบัดนี้
บันไดเขาเอามัดรถนั่นเด้บางมือนั่นเด้กับตา
มันเป็นคนละเส้นยุ่งแบบนี้นะบัดนี้ได้
บอกเขาเลย
เดี๋ยวเบิ่งก่อนมันเป็นเส้นสองเส้นนั่นนี่
สาวไหมบอกวันนี้
สาวไหม
แค่ออกแล้วก็ม้วนม้วนม้วนเลย
สาวไหมในมุงก่อน
เออสาวไหมมา
เดี๋ยวแยกออกก่อนนะเอาเป็นแยกออกแยกออกเป็นชิ้นเป็นอันไป
เรามาสาวไหมกัน
นั่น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  มันไม่ปลูกมันก็นั่นแหละนั่นนั่นที่บอกเห็นไหม
แยกออกสักก่อน
สาวไหมก่อน
เดี๋ยวได้ตัวดึงนะเส้นเดียวกันก็เข้าปล่อยเนาะ
แมน นี่แมน
ส้นมันอยู่ในเลย
เฮ้ยนี่ดำดำนี่ ดำดำนี
โอ้ปลายมันนะเม
่อยู่แต่ดำดำนี่
ปลายมันนะเม
โอ้ยดำดำก็มันดำคนละอันยา
เอาดำดำเนี่ยก็พันไปเลยแล้วก็ซ่อมไปแล้วก็พันไปซ่อมไป ก็พันห้าวซ่อมห้าวไปเรื่อยๆอันดำดำนะ
แล้วพันมาแล้วนะพันไป
นั่นแหละก็พันห้าวไปเจ๊กนี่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  ไม่ต้องดึงเดี๋ยวห้าวไม่งั้นเราไปเรื่อยๆคือไหมอยู่ในบุงเลย
โอ้
ซ่อมไหมเหมือนในบุงในบุงเขาว่านะ
ลูกหมอนลูกใหม่นี่
โปก ยุงปันไหมในมุง
<laughs>
ยุงปันไหมในบุงในกระบุงนะคะที่เรา สาวมา ค่ะเราก็ทำแบบนี้แหละ แล้วก็แก้ไปเรื่อยๆ มันข้าวหมองใดก็โพสไป
เป็น ที่แบบ หาไม้เงาๆมากกว่านี้ มันมา
ต้องเอาไม้ยาวๆมาต่อยลงแม่นลง
มันอันนั้น แม่นตอนเฮาอันเก็บน่ะนะเฮาต้องเก็บไปทีละเส้นทีละอันเนาะ
ไปที่แบบนี้แล้วนี่ กระพันเขาบัดนี้ กระพันเข้ามันมาถึงนี่ก็มาเอาออกอยู่ในนี่แล้ว ของค่อยอันนี้
อันนี้มันผัด หวานบิว
ของใครของมัน
อันนี้มันผัดหวานบิว
เฮ็ดหยัง
เออ มาซ่อมไม้ในบุง ซ่อมไม้ในกระบุง
เก็บสายไฟบ่
เก็บสายไฟ หลังจากงานเราเสร็จเราก็เก็บเข้าที่เข้าทางไว้ปีหน้า ฟ้าใหม่ค่อยเอาลงมาอีกค่อยออกมาอีก
มาสาวใหม่มึงรู้ภาษา
ฮะ
มาสาวใหม่มึงดู
สาวไหมสาวลอกบ่
เออ
จะใช้ไม้ต้อยเอาบ่บาด
มาสาวไหมสาวไหม
เอาไม้ซอยเอาไป
ให้มันเลยนะ
ใช่ล่ะ
โอ้โห โอ้ยยังไม่หมด
เป็นตายุงอาญะแท้อันใดเป็นอันใดบาดนี้
ยุงอาญานั่นละภาษา
เอาทีละเส้น เอาตัวนี้
ที่ละเส้น
เป็นตัวลักนะ นี่ภาษามอนตัวนี้เอา
เวลาเส้นเฮามันดึง
เดี๋ยวนี่คือค่อยเอ็ดนี่
นี่จะมาม้วนตรงนี้
ดึงแล้วมันมาอันนี้นะมันมา
นี่อ้าวเหยียบให้เรา
ไปโลด
ภาษามาม้วนตรงนี้เจ้าน่ะ
เพื่อนเอาไปให้เราของค่อยนี่
เอาเจ้ามา
มันแฮงยุ่งอยู่ติ
แห้งยุงหอกไว้
ม้วนตัวนี้เด้อ เดี๋ยวค่อยสิโพสเถอะ
นี่เฮาก็ไปเฮาก็ซ่อมไปที่ละลอดไปที่ละเส้นที่ละเส้นนะ บิดมันเลยเฮาละเนี่ย
โอ้ย คือเปลี่ยนไปแล้วนี่บ่
ตอนเฮาปลดน่ะนะเนาะ ปลดพร้อมกันเด้มันเลยสวนกัน
<laughs> เอาลงเสียเดียวโลดติ
เออมันเลยสวนกันได้บะ ตอนเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดเทื่อละอัน
โอ้จะเอิ้นมาเฮ็ดหยังเด้บาดนี้
บาดเฮาเฮ็ดเขาเฮาเฮ็ดเทื่อละพร้อมกันบาด
อืม จ้านี่ไปหา4 โมงแลงสิแล้วอยู่บ่
สงสัยคิดอยู่นี่ละ
เพราะว่าเมื่อนั้นน่ะ เสือกับผู้ทำย่าก็มาทำนำ เพราะว่า
โอ้สิบ่ได้ม่วนอันเดียวอาญะ <laughs> สิบ่ได้ม่วนอันเดียวเบิดเลยบ่บาดตัวนี้นั่น มันสิบ่มาเลย แนวใด
โอ้ยปวดกับไม่ได้
มันมีได้แหละ
เอาไปนี่มานู่นนี่
มันสูง เอ้า
รถก็ไม่ได้นะแงนกันเลื่อมตา
โอ้ยกันนานละ
เนาะ พากันหันหน้าไปหาอันตะเวนเลย
แงนกันเหลื่อมตาเฮ้ยเนาะ
เออบัดหมุนเข้าไปแล้วมันสิไปแก้กันอยู่พุ่นละ
แม่เดี๋ยวอยู่ที่เลย
อืม
ได้อันนี้แล้วนี่นี่เด้นี่ได้แล้วก็เส้นนี้
อืม
เส้นนี้ได้แล้วเราเอากับหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆมันนอนเรื่องเฮามันห่อเฮาก็แก้ไป
อันนั้นเนี่ยมันมัดกันจังซี่นี่
บ่ได้เฮ็ดหยังดอกเฮานะมื้อนี้นะพากันสาวไหม
เออ
ภารกิจเราข้างหน้าได้ไปไหมเอามาปุ๋ยน่ะเพื่อน
ไปไปไปเอานี่เลี้ยวซะก่อน
มัด
มันมีเลี้ยวนี่ก็ไม่ต้องไป
ฮะ
ไปเอาขี้โง่
หลายอย่างอยู่นะ
จะเอาหยังก่อน
แนวอยู่นั่นแหน่นี่นั่น
ขี้โง่ เอาขี้โง่ดอนมันท่านพาไปเอาห้าก้อนนั่นน่ะ
บอกเพิ่นบอกให้ไปเอาบ่
เออ30กระสอบ เขาก็เพื่อเรียบร้อยแล้วไป
โอ้ไปเอา
ยก
ไปทางใดล่ะผ่านวัดดีบ่ล่ะ
เออสิพาไปเอาน้ำไปให้ละก่อน
แล้วก็เลยไปเนาะ
แล้วก็เลื่อยไป
เอ้าข่อยไปนำเด้อ
จ้า
แต่ข่อยอยู่ฝั่งหน้าหลายล่ะ
เราเว้าม่วนจะได้
ข่อยไปอยู่ฝั่งหน้าหลายคนละบ่ได้คลิปหยังเลย
โอ้ ย
เข้านะ
ยามมาซ้ำมาส่งกับอันโกโก้ให้กินได้เนาะเว้ายากเนาะลุงพันเนาะ
น้องนาดาสาวลูกครึ่ง
ลูกครึ่งนี่เว้ายากยามมาเช้าบ่ได้ชง
สาวลูกครึ่ง
ก็ให้ข่อยไปได้คลิปข้าง
ให้กินเล่นโกโก้นั่น
ผู้มือนี่อยู่กับสาวผู้ไทยเด้อผู้
นอกนำแหน่
ก็จังว่า
เออสาวผู้ไทยแล้วก็สาวลูกครึ่งนี่บัดนี้โอ
เออโอ้
ย้
เจ้าเนาะ
มาเอาลงมาภาษาเอาลงมาไม่ต้องอะไรเราเขาได้จักรพันธ์จักรพันธ์ละวะนั่นนะ
แต่ถ้าเราเฮ็ด
เออพันหันแล้วนี่เด้
ไปเอาลงมาน้ำเดียวเอาลงมาน้ำเดียว
มันคือคนละเส้นคนละสาย
ม้วนไปม้วนมาก็สิได้มอบให้สาวผู้ไทยกับสาวลูกครึ่งนี่ล่ะ
เอาลงมาเลย
น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าดึงเข้าเท้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ลง
อันใดเป็นอันใดบาดนี่
เดี๋ยวใจเย็น
อันมันลงมามันกระพันบ่ได้เลยเพื่อนเลยนี่
โอ้ ย
เออเอาดึง
ท่านดิ
เราต้องเอาลงมา
ดึงดึง
อันนี้ก็อายุอาญาจักอันใดเป็นอัน
เลยของค่อยนี่
เอาดึงดึงเอาลงไปทำกันนะเอาดึงไปดึงไปเพื่อน
ใดล่ะ ปล่อยลงมา
โอ้ย เคยเห็นแต่ลูกหลานเล่น
เอาลงมาเอาลงมาเอาลงมา
เคยเห็นแต่ลูกหลานเล่นมามามีมี
เนาะ
โอ้ยเพื่อนเลย
บ้านนี้ผู้เฒ่ามาพากันเล่นอีหยัง
เอาไหม
ความบัดประดับแต่มันงามเป็นงามได้นี่ก็ได้
ม่วนจังใดล่ะย่าบาด
นี่ไปเรื่อยๆแล้วก็เฮาฮอดอันนั้นเฮาก็โพสไป
บ่แม่นเส้นเดียวกันเด้อบ่
หมุนซ้ายหมุนขวาสลับเด้อหมุนเป็นเครื่องไม้โบกเด้อถ้างั้นมันสิเต็มแล้วมันสิล้นเด้อ
คนละอัน คนละอันของเฮานะ
หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนเป็นเครื่องไม้โบกนะ
อันนี้ก็คือมัดเฮามัดเฮาไปเนาะ
หมายความหมุนด้านนี้กับหมุนด้านใหม่นำ ว้าตัว
ของใครเป็นของใครละบาดนี้
หมุนอยู่นี่ล่ะ
แล้วก็ไปไปอยู่เดินหัวมืด
คันมัน อยู่นอกห้องหมุนผู้หนึ่งนั่งหมุนเอาก็ได้หมุนตัวนี้เอาหมุนตัวนั้นเอานะ
แดดไปของเสียอ่ะ ถ้าไม่แม่นสำบายเลยงานมันยากคุณได้
นั่ง เก้าอี้แล้วนี่
มันยากตัวมันใส่สมองพร้อม
ต้องใช้
อุยุอาญะ
แว่นตา
มันต้องทำงานแบบสามัคคีคือพลังนะมัน เอาดาด้าเอามาห่มมีเดียวสิเป็นล่มก่อน
เนาะ
เอาลงมาโลดเอาลงมาตะหลังคา
สาวลูกครึ่งเขาน่ะ
เอาลงไม่ได้แต่มันอยู่เนี่ยเลยส่วนเลย
ต้องอาศัยแว่นตาแล้วงานนี้
เอาเดี๋ยว ขึ้นไปเบิ่งเถอะขึ้นไปเบิ่งเถอะ
ต้องอาศัยแว่นตาแล้วก็ตาแล้วฉันเราบ่เห็น
แกะบ่ได้เนาะมันอันนั้นกัน
แดดมันเตาะเลยให้ไม่เห็นแบบให้หนัก
อืม
ถ้าไปเจ็บ
โอ้ยเหาะ โอ้ยเหาะโอ้เพิ่นมัดอยู่แต่เทิงหูบาดนี้
ก็หั่นละมันมัดพ่อมันละก็มันละพัน
เอาไป
เอาตัวนี้ก็ได้อย่างอันนั้นเอาของดาด้าดีกว่าเอาตัวนี้ไปก่อนดาด้าแยกส่วนออกมา
ยากค่ะ
ที่เราบอกนี่บอกคอยนะ
แยกส่วนดาด้าออกมาจังบ่ต้องมันตากแดดนะ
อืมถ้ามันแยกออกได้มันก็แยกออกอืม
เดี๋ยวเขากำลังเฮ็ดให้ใจเย็นนี่ แยกออกมาเจ้าจังสิบ่ได้อยู่ในห้องนะเจ้าบ่ได้อยู่ในแดดนะ
สองวัยรุ่นไปอาบน้ำไปเลยบ่
ตัวนี้ก็ยังบ่ได้อีกบาดนี้เขามัดอยู่
สงสัยนอน
ว่าไปอาบน้ำไปซักผ้า
บ่
ซักผ้าซักที่นอนซักผลือ
บินหน่อยรับบ่
โอ้ตัวนี้บ่ได้ มัดแต่ตัวนั้น มัดแต่ส่วนนั้น เป็นอะไรบ้าง ตัวนี้ปกติส่วนๆมันก็กรอบมันก็รุดอยู่แล้วเนี่ย เพราะมันแก่แล้วมันแล้วแก่แล้ว
มันแก่แล้วบ่
โอ้บ่ได้ตัวนี้ต้องเอามีดมาแล้ว เฮ็ดท่าไหนกรรไกรเกี่ยวกับมันมีก็มีเกี่ยวกับเกี่ยวเกาะมันก็สิได้
ยับมา ยับมายับมา
<laughs> ได้เวลาต้องยับหากันแหละลุงพันธุ์เอ้ย นั่งไกลกันบ่ได้
ยับยับเข้าหากันบ่
เออดึงเข้าหากัน
มันต้องเอาบันไดได้นี่ถ้าสั้นมันสีนั้นบ่ได้
โอ้ยแนวมันผูก
บันไดอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะไปเอาไปเนาะ ไปหาบันไดก่อนเด้อ
เออ
โอ้สิได้ไปถอดเสื้อแขนยาวหนาวร้อนแล้ว หนาโพด อืม มา โอ้เส้นนี้มันอยู่เทิงพุ
อืม
ม้วนก่อน
เจ้าเอาไปได้หลายแล้วมันนี่นั่นนะ ของค่อยแล้วมันเอาไปไม่ได้
ดิ
แต่ของเจ้าเอาไปเต็กนี่
เออ ดึงออกก่อนให้มันสุดตัวนี้
แน่ได้แล้วของเจ้า
นี่สุดแล้วของข่อย
ของค่อยบัดนี้
เดี๋ยวช่วยกันดึง
ยังของค่อยเด้อเด้อค่อยจะเอาออกก่อน
มันสองอันพุนยาพี่
แม่น
ลุงพันม้วนไว้อันหนึ่ง นี่สำเร็จไปแล้วหนึ่งอัน
สำเร็จไปแล้วบอกภาษา
นี่ได้แล้ว อันที่สองแบบนี้
ความพยายามที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น เนาะท่านผู้ชม มา
ลุงพันยังไปหาบันไดอยู่ อ้าว ต่อไป
แข้งเกาะแข้งเกาะขาพี่น้องเอ้ย
อันที่สอง
นะคะ
ดึง ดึง
8 นาทีผ่านไปนะคะ ยังไม่ได้อะไรเลยย่า
<laughs> งมงัวแล้วก็งมงัวดิ
งมตัวเดียวนี่แหละ
พ้นแล้วบ่ ยังบ่ได้ละ
สะออกแน่นี่เลย จากเส้นใดเป็นเส้นใดได้ตั้ง เบิดแห้งแล้วเบิดแห้งแล้ว
ไปไม่ได้นะคะ FC หลุดมือแล้ว
เอาดึงมานี่
มาเมนของค่อยไปพูนหมดภาษานะ
จักนี่เด้เจ้าก็ดึงหาเอา
เออของค่อยไปพูนแล้วบ่มา
ดึง นี่
ค่อยตัวนี้ละ
ดึง
เด้อเด้อเด้อ
นี่
มาเอาของค่อยรอดออกซะก่อนของค่อยก็จะรอดออกก่อน
ถ้ามันเป็นไม้นี่ยัก
นี่นี่นี่
ดึงก็บ่ออกอันนี้มันเป็น
เส้นนี่เอาเข้ามา
ทองแดง มันก็อยากเด้งออกอยู่มันก็ได้
แล้วก็รอดอีก
หู อยู่เทิงพุ่นนะ
ตอนนั้นน่ะตัวกระพันยุ่งยุงน้ำหมอน้ำหมูในของเจ้า
เออ
ของค่อยน่ะไปพ้น
กดตัวนี้ได้ก็ยาวพุ่นละเจ้า
ยังอีกไปเลยอีก
แม่น รอดออกมา
ไป
โอ้ยังคอยอยู่ผู้เดียวบาดเดี๋ยวนี้
เอายัง ของค่อยเส้นนี้อ้าวเพื่อนเอ้ยบาทนี่สุดปัญญา
ดึงเขามัดไว้ถึง
สุดปัญญา
ขาดแล้วบ่ มาจับบันไดให้เนี่ยเพื่อนนะ เขารักกันจริง มาจับให้หน่อยนะ เดี๋ยวปีนลงนี่เดี๋ยว ไม่ได้นะเพื่อน เหยียบไว้แน่นๆเด้อ เอาแน่นๆนะดันมาดีๆ เดี๋ยวเพื่อนนะจับมาดีๆเด้อ เดี๋ยวเจอนะ
จ้า จ้า
เบิ่งกล้องกันเลยเด้อ
ดูกล้องให้หน่อยภาษา เห็นที่บอกกล้องเพื่อนนะ
คือมืดอื้อคืออยู่
เอามือเตะๆหน้าจอ
โอ้ย
แกให้เฮาลงมาเฮาได้เลยเส้นนี้นะ
เอา ได้การ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือ
เอาดึงเด้อดึงเด้อไปแล้วไปแล้ว
ย่าอาชีเรียกไปทำอะไรเนาะ
โอ้ยยังพี่บัด ก้มหน้าก้มตาม้วนอย่างใหญ่เนาะ ได้ทองพลเส้นเราเสยเลย
เฮ้ย คอยได้เลยได้เศษหนึ่งอ่ะ แล้วเลยนะ
ตัวนี้คือขาดนะพ่อแม่ไอ้บัน ขาดไปไม่ไหวเอ้า
ฮะ คาดก็ไม่เป็นเธอ ไม่เป็นเธอดอกไม่คาดต่อเดี๋ยวไม่ เส้นที่สองผ่านไป เส้นนี้ก็สำเร็จแล้ว
ดาด้านี่ก็ได้การเนาะดาด้าเนาะ หายห่วง โอ้ตาย
เอามาเอามาเส้นของค่อยอันนี้เส้นของค่อย
ต่อก็ได้เด้อพี่เด้อ
บ่
ต่อ
เอามา เนี่ย เอามา
เฮ้ย
โหโหโหน้ำปลาดาโห
เดี๋ยว
ดึงดึงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดึงให้
ได้บ่
ต้องใช้พลังแห่งความสามัคคีให้
อืม
ได้ทองคนละเส้นพอแล้ว
พอแล้วทองแดง
จากนี้ไปหาค่ำนี่ไม่รู้จะแล้วหรือเปล่า
<laughs> คือสิคุ้มค่าละติ
น้องเอ้ย โอ้
เดี๋ยว
อันนี้เขาเรียกว่าร่อนทองนะนี่ เก็บเงินเก็บทองคือเป็นว่านะเก็บทอง ถึงแม้จะเป็นทองแดงก็เป็นทอง
นะเอาไปเส้นนี้นะ
ฮะ
เส้นนี้นะของใครเอาไปดึงไป
โอ้ไล่กันไปอย่างชัดเจนเลยนั่น
ดึงไป
น้องดาด้าสาวลูกครึ่ง
<laughs> เป็นยังไงได้อยู่กับสาวลูก
เฮ้ยไปแล้วสิไปแล้วหุ่น
มาแล้วสำเร็จแล้
โอ้ยปล่อยให้สาวผู้ไทยไปคนเดียวโดดเดี่ยวเอกลาที่บ้าน
ว <laughs> สาวผู้ไทยมาผู้เดียวพี่น้องนี่
ตัว
บ่
ได้แล้ว
อันนี้น้องดาด้าตัวนี้
บ่หาหมู่หาพวกยากเลยติ
ยกเกมเลยบ้านนี้
ได้แล้วจบเบิดเลยละวะ
เอาเจ้าจะดึงอันนี้บาดนี้
อันนี้ของผู้ข้ามัน
ฮะอันนี้อีกบ่นี่
นี่อีกตัวดึงข่อยสิม้วนถ้าเจ้าสิม้วนข่อยสิดึง
โอ้มาสิ สั่นปุรุษอยู่เด้ตัวนี้คือเป็นจังซี่เนาะบ้านนี้
เอาดึงมาเจ้าใส่แว่นตา
เอาได้แล้วบัดนี้เสร็จแล้วตัวนี้นะลุง
พี่น้องเอ้ยบาทนี้
เบิดแล้วบ่
โอ้เส้น
ใกล้แล้วบ่
เส้นนี่เพิ่นยังกระดักกระโดดแท้เลยนี่
โอ้ยมองใดของมองนั่งเท่านั้น
แม่นหั่นล่ะ
พอ
มายืนละปวดขาแท้
เอาเนื้อใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อผลิตภัณฑ์มนโอมโฮมซับครับผ่านยูทูบเบอร์ทุกช่อง นะครับ
ครับ
อยู่วังปู่เฮานี่ละนะครับไม่ว่าจะเป็น
เสร็จภารกิจนี้เราก็จะไปภารกิจหน้า
ครับ
ขึ้นเหนือหรือลงใต้ล่ะบัดนี้
คุณละ
<laughs> ลงใต้บ่
มารอดมารอดมา
ไม่ว่าจะเป็นทางป้าดาเนาะป้าดานี่ก็สาวลูกครึ่งกกอกกกตูม ย่ากะทินี่ก็สาวผู้ไทยพี่น้องเอ้ย
เออ
บ่ได้แม่นขึ้นไกลเนาะ
แล้วก็บ้าวหยังบัดนี้บ้าวหยังบ้าวหยัง
ว้าย อันนี้ก็บ่าวผู้ไทยคือกันละอันนี้ก็ดี
มา
พ่อกระทกกระเทินนี่ละ
บ้าวกระเทิน
ทางภาษาก็มาแต่พูดละกันตกกันตึมละไป
<laughs> ภาษามาจากไส
สาวกันตึมสาวกันตึม
มีเบิดซุแนวเอาโลดติ
อ่า
สาวกันตึมละ
โอ้ยอยู่ไสก็มาอยู่นำกันคือเก่า
เฮาเป็น
ครับผม
เขาเรียกว่าสาย
ใช่เนี่ยอันเดียวกันนี่ละ
สายเออสายนี่ล่ะสายพี่สายน้องสาย
เออ ชาติที่แล้วเราสิเป็นพี่น้องกันละชาตินี้จั่งได้มาอยู่นำกัน
เออชาตินี้จะมาร่วมกัน
โอ้แม่นแท้ละพี่น้องเอ้ย
เราทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเราเลยได้มาอยู่ร่วมกัน ฉันพี่น้อง
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดซอย
ใช่แล้ว
ฮะเสร็จแล้วอันนึง
กัน
พูดแล้วได้เอาถุงมาเลยได้เอาถุงมาเลย
พันก็
เอาเข้ามัดไว้ดีๆเอาไปเก็บไว้ได้ทองของมีค่านี่นี่
นะ
เส้นหนึ่งนี่หลายอยู่เด้อติ
โอ้ยได้นี่เก่งขนาดเนาะเจ้าเนาะ
เก่งได้สองอันเลย
มีทองบ่เจ้านะ
สองอันเลย
อ๋อ ตัวอันเดียวไม่เอาเอาสอง
นั่น ว้าย เอาอันเดียวเสียเปรียบหมูเนาะ
เอาสองเอาสามเนาะ
ในการนี้ดาดาค่อย
เอาสองเอาสามพอละเนาะ เป็นห่วงเขาปวดฟันยังมาไปหาหมออยู่บ่ยังวะ
เบิ่งมันติดกัน
เขามาซะก่อนยังพาเดี๋ยวไปหาหมอ
โอ้ยถ้าชุมเฮาบ่พากันมาเก็บนี่ก็บ่มีไผเก็บเด้นี่
ได้บ่
นั่นนี่
เพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันมา
ป้าดา เขามาแต่เหนื่อยยังพาเดี๋ยวไปหาหมอแต่อันนั้นเราก็จะไปหาหมออยู่ก็เจ็บท้องอยู่เลยค่ะก็อดเอาซะก่อน
บ่ บ่
กันเก็บผู้เดียวนี่หายลุงเอ้ย
ก็จะไปหาหมอก็เจ็บ
ที่
ฮะกันบ่มีผู้ใดซอยสาวซอยดึงมัน
ท้องก็คือ กินแต่อันน้ำผักอีเปรียวเนาะกิน
โอ้ยแม่นแท้ล่ะ
มันยุ่งมันดึงบ่ออก
เผ็ดกินเพอพิษไปเลยสะสมบัดนี้
เออ จังว่าเขาเฮ็ดหยังบ่ค่อยกล้ากินนำเขาเขากินเผ็ด
อืม ก็กินเผ็ดก็เลยเอ็ดไปกินน้ำเขารดมาลดผู้เจ้าแล้วมีได้บัดนี้
คำสองคำมันก็อันนั้นเด้
โอ้
กับโรคเก่าคืนนะ
กินเผ็ดกินเค็มไม่ได้บ่
ไม่ได้เลยคอยแต่เก่าเขาก็ไม่ได้กินได้เลยแหละเขาเลยมากินน้ำขาวกินมันเป็นแล้วบัดนี้พิษล่ะ ก็ต้องได้ไปหารักษาจุกเจอละท้องคอย กลางคืนมานอนเจ็บอยู่ห่มๆ เนี่ย
อืม
ตอนนั้นก็ได้ไปนอนโรงพยาบาลมุกอันสักคืน 5 คืนหรือ 7 คืนค่อยได้ไปนอน มันโรคเก่าคืนมาอีกละ
อืม
เอามึงเนาะ รอดมาอยู่มึงเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ไหมในหมุงนะคะ สวัสดีนะคะ